ก็โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับ เข้าสู่ช่อง OLE GAMER ครับผม อ่าคราวนี้ผมพาย้อนเวลามา เล่นเกมเครื่อง Famicom นะครับผม ย้อนเวลากลับมาเครื่องเกม Famicom เลยครับ ก็เกมนี้เป็นเกม ดาก้อนบอล Z นะครับผม ดาก้อนบอล Z ภาคที่สอง เป็นเกม Rpg ครับผม Rpg เป็นเกมภาษา ภาคนี้เป็นภาคที่เจอกับฟรีเซอร์นะครับผม เครื่อง Famicom นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับผม ข้อแรกครับผมเริ่มเกม เริ่มแรกมาปุ๊บก็เป็นฉากที่โงกุล สู้กับเบจิต้าครับผม ครับอันนี้เป็นฉากที่พิกโกโลรับ พลังแทนโกฮังครับผม ตามในการ์ตูนเลยนะ ก็เบจิต้าก็ หนีกลับดาวไปโงกุลก็สวัสดสบอม ครับ แล้วก็เบจิต้ากลับไปรักษา ครับตอนนี้โงกุลก็รักษาอยู่ที่โลครับ แล้วก็ตามมา เริ่มแรก มาถึงพวกโกฮังคุรุริน หยางฉา เทนชินฮัง แล้วก็เจ้าสื่อนะครับผม ออกเดินทางไปสู่ ดาวนาแม็กครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น ของ ที่เราจะมีทั้งหมดครับ เล่นไปเรื่อยแล้วก็จะมีของเพิ่มเติมมา ได้จากการเปิดการ อันนี้คือดราก้อนเรดาร์ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ ยังดูยังดูไม่ออกครับ ยังไม่มีอะไร จุดมุ่งหมายของเราก็คือ ดาวนาแม็กคือจุดตรงนี้ครับ แล้วก็มาตามทางตามช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยครับ เดินมาเรื่อยๆ นี่ครับ อันนี้เซฟครับ และอันนี้คือ ค่าพลังทั้งหมด ค่าพลังของแต่ละคนครับนี่โกฮัง คุโรริน หยางฉา เทชินฮัง แล้วก็เจ้าสื่อครับ มีเจ้าสื่อจะพลังอ่อนกว่าเขาหน่อย ข้ออื่นก็ไม่มีอะไรครับผม เทคนิค เทคนิคในการเล่น ของเครื่อง Famicom ดราก้อนบอลของเครื่อง Famicom เกมของภาคนี้นะครับ เทคนิคก็คือการเดินทีละช่องครับผม เดินทีละช่องเพื่อเก็บค่าพลังอันเนี้ย ค่าพลัง บี พี เนี่ย ให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะไปสู้ ในดาวดาแม็กครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับผม ก็เลือกการ์ดที่ มาถึงจะให้เราเลือกการ์ดในการเดิน ตามจำนวนดาวตามจำนวนจุดที่มีอยู่ด้านบนนะครับ มีเป็นลูกดราก้อนบอล นะ หนึ่งถึง Z ครับผม มีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดาว แล้วก็ Z เป็นแปด เป็นช่องเดินนะครับผม แต่เทคนิคในการเล่นก็คือเราต้องเดินทีละช่องครับ เนี่ยครับ เดินทีละช่องเพื่อเก็บค่าพลังไปเรื่อยๆ มาถึงจุดนี้ จะให้เราเปิดการ์ดหนึ่งใบครับผม ก็จะ ถ้าเจอฟิเซอร์ จะเป็นการ ถ้าเจอฟิเซอร์จะสู้กับศัตรูครับผม ผมจะทำให้ดูนะครับ เนี่ย ฟิเซอร์ มันมีทั้งหมด ทั้งหมดแปดใบ อันนี้การ์ดหมู การ์ดหมูคือการ นี่ครับ เปลี่ยนไพ่ทั้งหมดที่มีอยู่บน หน้ามือเรา นี่ผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าเต่าคือเข้าไปปุ๊บจะเป็นการฝึก ฝึกเพื่อให้ได้ค่า บี พี ครับ ฟิเซอร์ อันนี้คาริน จะเป็นการเพิ่ม เอช พี ครับผม อันนี้ก็เพิ่ม อันนี้เพิ่ม B บี อี ครับผม เหมือน เอช พี อะครับผม เอช พี กับ บี อี ในดราก้อนบอลภาคนี้ ภาคเครื่อง Famicom มันจะเรียก เรียก เอช พี เป็น บี อี ครับผม ก็ฟิเซอร์ ฟิเซอร์จะมีทั้งหมดสี่ใบ เนี่ยครับ ฟิเซอร์จะมีทั้งหมดสี่ใบ ก็ เรารู้เลยครับว่าผู้เฒ่าเต่าอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะเก็บ พลังกับผู้เฒ่าเต่าไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวผมขอตัวเก็บ ค่าพลังกับผู้เฒ่าเต่าก่อนแล้วกันนะครับผม ก็มาดูวิธีการต่อสู้ ถ้าเกิดเราเปิด การ์ดทั้งแปดใบเราเปิดเจอฟรีเซอร์ครับผม ปุ๊บ เปิดเจอฟรีเซอร์แบบนี้ มันจะเข้าไปต่อสู้ครับ ต่อสู้กับ ลูกน้องของฟรีเซอร์ครับ ตัวนี้สองตัว ก็มันไม่ยอมสู้กับเราครับ มันหนี พลังโกฮังเก็บมาเยอะไปหน่อยครับ ได้ตั้ง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแปดหมื่นห้าครับผม บี พี แปดหมื่นห้าเลยครับ ศัตรูสองตนเมื่อกี้นี้มันเห็นมันรู้ว่าโกฮังพลังเยอะมันก็เลยไม่สู้แล้ว ก็เลยหนีไปครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมมาหาดูวิธีการต่อสู้ให้ครับ ดูว่าตัวไหนมันจะต่อสู้กับเราบ้างครับ อันนี้เดินเกินไม่เอานะ เดินทีละช่องพอครับ จะได้เก็บค่าพลังได้ครับ โอเคครับ มาถึงเราก็เปิด ถ้าเราเปิดได้การ์ดฟิเซอร์เหมือนเดิมครับ การ์ดฟิเซอร์จะเข้าไปสู่การต่อสู้ของลูกน้องฟิเซอร์ ดูดิคนนี้จะสู้กับเราไหม อ่า คนไอ้สองคนนี้ ต่อสู้กับเราครับผม ดับแรกปุ๊บ มันจะเลือกให้เราแบบ auto กับแบบเลือกการ์ดเอง อันนี้คือเลือกการ์ดอัตโนมัติ แรกคือเลือกการ์ดเองลงไปสู้ครับผม แล้วก็อันนี้ครับผม เลือกการ์ด เข้ามาต่อสู้หนึ่งครั้ง เราก็สามารถเติมเลือดได้หนึ่งทีครับผม จบ turn จบหนึ่ง turn ปุ๊บ มันก็จะเติมเลือดให้หนึ่งทีครับ แล้วก็เลือกการ์ดเลย อันดับแรกโกฮังก่อนครับ โกฮังก็ อันนี้ อันนี้เป็นอักษรของคนอื่นนะ โกฮังจะเป็นอักษรอีกอย่างหนึ่งครับผม ให้โกฮังฆ่าไปก่อนหนึ่งตัวพลังโกฮังเยอะ เตะทีเดียวก็น่าจะตายแล้วครับ คนอื่น คนอื่นก็ จะให้สู้ดีไหมอ่ะ โกฮังเลือกอันนี้ คุริน คุรินโจมตีตัวนี้ไปแล้วกัน ที่เหลือ ที่เหลือลุมโจมตีตัวนี้ไปเลยครับ เจ้าสื่อ ปุ๊บ จะเข้ามาชาร์จต่อสู้แล้วมันจะ คนที่มีอักษร Z อยู่ข้างล่างสุดจะคือจะได้โจมตีก่อน อย่างครับมาถึงคิวของโกฮังละ โกฮังจะได้โจมตีก่อน เป็นตัว Z ถึงนะ ก็ทีเดียวน่าจะตาย เพราะ บี พี โกฮังเยอะครับ อันนี้มันก็จะต่อสู้เองอัตโนมัตินะ เพราะเราเลือกการ์ดลงมาแล้ว ฉากต่อสู้ให้เราดูครับผม จะสลับตัวไปเรื่อยๆ ใคร ใครมีไพ่ที่ดีกว่ามันก็จะได้โจมตีก่อน ดาวด้านบน ก็จะทำให้โจมตีแรงครับผม อันนี้มันได้อักษร อักษรของตัวมันเองนะ อักษรที่เป็นรหัสเนี่ยครับ มันจะมีอยู่ด้านล่างตัวละครเห็นไหม เป็นอักษรของมันเองครับ มันจะได้ยิงพลัง เทชิงฮังเกือบตายครับ มันก็เกือบตายแล้วเหมือนกัน ล่วงไปครับ ตาย ได้ บี พี มันหนึ่งร้อยครับผม ของไม่ได้อะไร ก็โอเคครับ วิธีการต่อสู้ก็มีประมาณนี้ครับผม และตอนนี้ผมก็เดี๋ยวขอตัวไปเก็บค่า บี พี ของแต่ละคนก่อนครับ ให้ได้เหมือนเดิม ให้ได้เยอะๆ เหมือนโกฮังก่อนนะ มันมีเทคนิคการเก็บอยู่ครับ เอาไว้เดี๋ยวผมทำบอกแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ออกมาต่อสู้ก็ได้เติมพลังเหมือนเดิมครับ ก็เติมให้เทชิงฮังหน่อย เมื่อกี้เกือบตาย